สบายดีกันไหมคะทุกคน อากาศดีๆแบบนี้ต้องแวะเข้ามาชมป่ากระเทียมป่ากันสักหน่อยให้หายคิดถึงค่ะ ใกล้จะหมดฤดูกาลแล้วค่ะ เข้าเดือนพฤษภาคมน้องๆกระเทียมป่าก็เริ่มออกดอกสวยงามเลย
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แวะเข้ามาเยี่ยมป่ากระเทียมป่าจ้า วันนี้กับวันนั้นต่างกันมากเลยนะคะ สภาพอากาศ
และไม่ว่าจะมากี่ครั้งในสภาพอากาศแบบไหนก็ตาม ป่านี้ก็ทำให้รู้สึกเหมือนถูกต้องมนต์เสมอเลยค่ะ ถ้าได้หลงเข้ามาอยู่ในป่ากระเทียมป่าสวยๆแบบนี้แล้วก็ ความรู้สึกเหมือนว่าเราอยู่ในป่านี้เพียงแค่แป๊บเดียวจริงๆนะคะ แต่ว่าพอเดินออกนอกป่าเท่านั้นแหละ แล้วมองดูนาฬิกา เวลาเดินผ่านไปเป็นชั่วโมงเลยค่ะ มีใครเป็นแบบเดียวกันบ้างไหมคะ นี่แหละนะที่เขาเรียกกันว่า เวลาแห่งความสุข มันมักจะผ่านไปไวจริงๆค่ะ และแน่นอนค่ะ เพื่อเป็นการบันทึกความทรงจำดีๆ เราก็ต้องมีการกดชัตเตอร์กันหน่อยจริงไหมคะสำหรับปีนี้ส่งท้ายกับความสวยงามของป่ากระเทียมป่าด้วยคลิปนี้กันนะคะ และปีหน้าเราก็จะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในคลิปการเก็บกระเทียมป่าในเดือนเมษายนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะคะ และก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีตัวเล็กได้ทำคลิปดีๆออกมาต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนกันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ